อืมจะถ่ายให้ยัง นี่อะไรวะเนี่ย อยู่ในนี้ได้ไงวะ กันลม ไม่แล้วมันเข้าไปยังไงเนี่ย หืม อืมทิ้งไว้ ทิ้งข้างนี้ นี่เอากระดาษชู่ใส่ฝาหน่อยสิใส่เป็นบ้า
จะทำอะไรเป็น ดูดวิญญาณไปแล้ว
ลีด สวัสดีครับคนนี้เราก็ มากันเต็นท์กันที่ เอ่อลานกางเต็นท์ Smile Camp นะครับเพิ่งเปิดใหม่ เปิดเมื่อวันที่หนึ่งธันวานะครับ นี่ก็ ตอนนี้ เวลาประมาณ สักบ่ายโมงครับตอนนี้ อากาศลมแรงลมดี เราเอ่อลานนี้ก็จะมีแบบต้นไม้เยอะนะครับ ก็จะอยู่ใต้ร่มไม้นี่เต็นท์ของเรา ก็จะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นะฮะ ก็ จะมี พายเรือพาย ซัพบอร์ดด้วยนะครับที่นี่ ลองดูบรรยากาศที่นี่นะครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงครับแต่ผมจะ ไปดูห้องน้ำชายก่อน เขาก็จะมีรองเท้านะครับ เดี๋ยวผมขอถอดรองเท้าก่อนนะแล้วเขามีรองเท้าให้เปลี่ยนนะ ห้องพัก ก็จะ ประมาณนี้ครับมี ฉีดอะไรนะครับ น้ำไม่รู้แรงหรือเปล่านะครับ โอ้น้ำแรงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ จุดบริเวณที่มันเป็นเหมือนบ้านก็จะเป็นเอ่อ จุดซื้อน้ำแข็งจุดซื้อพวกอะไรพวกนี้ครับพวกวัตถุดิบพวกน้ำมันอะไรพวกนี้ เดี๋ยวผมขอเดินกลับเต็นท์มาให้ดูกันนะครับ ถึงเต็นท์แล้วครับอยู่ตรง รถเป็นสีดำๆนะครับ เดี๋ยวผมถึงเต็นท์แล้วแล้วก็เดี๋ยว มีอะไรบ้างเหรอเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับเจอกันนะครับ ป๋าป๋าช่วยทำอะไรให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ก็นั่นไงเขาทำอยู่เห็นไหมน่ะ
ทำอะไรครับ
เล่นแบบนี้ให้หน่อยได้ไหมอ่ะชนะหน่อย
รอก่อน
เขาทำปากเขาทำกัน
จะจะได้ไหม
เราไม่เอาถึงก็ได้ จะละลาย
ไม่มีอะไรอีก นี่เราจะกินอะไร
หรือข้อไก่ก็ทอดได้ไหม
ทอดได้ไหม
ทอด
อืม อะไรฮะ
แมงกะพรุน
อะไรคุณน้ำมันงา
น้ำมันงา
อ่าแนะ
ซื้อมาตั้งหลายวันแล้ว
เอามามาลองมาลอง
อืม
เอ๊แดดจะลงตรงไหนตรงนี้อีกหน่อย
ลงตรงนี้แหละให้มันลง
อีกหน่อย
อย่าให้มันลงไปทางนู้นก่อน
แม่นี่ไงแม่นั่งข้างนี้ไหมล่ะร่มเนี่ยตรงเนี้ย
เออเดี๋ยวก่อนลองดูนะ
ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จไหม
อืมใช้ได้
เดี๋ยวเอาเตานี้ รอดไหมเนี่ยลมเนี้ยรอดอยู่ ทานนักเก็ตกันครับอ้าวนี่เอ็นทอดไก่ทอดนะ
ใช่รอแหนมเนื้อแล้ว
หรือว่ามันหนักวะ เรือมันหนักก็เปล่าไม่ค่อยไปอ่ะ
ไม่นานหรอกอันนี้มันขวางเขาเลย ท้ายไม่ถนัด
อาลิจบไปข้างหน้าข้างหน้าหน่อยสิ
อยู่นิ่งๆดิ <laughs> ต้องไปลุ้น
อ๋อที่จุดเราอยู่นู่น
นี่พี่มาจากไหนครับเนี่ย
กรุงเทพครับ
ใช่แล้วมาจากกรุงเทพ
โอ้โห
อยู่แถวนี้เหรอคะ
ใช่พี่บ้าน บ้านจริงๆผมอยู่ห่างไปประมาณ สิบกิโลนี่เอง
อ๋อ
บ้านเกิดนะ ใกล้ๆแต่ว่าผมไปซื้อบ้านอยู่ปลวกแดงระยอง
จับ
อ๋ออยู่ระยอง
ใช่
มันต่อได้นะเนี่ยมันหมดแล้วมันก็ต่อได้นะ
อันเนี้ยจุดจุดให้พี่ด้วยคนละอันเอา
มันหมดแล้วมันต่อได้นะคุณจริงอ่ะ
ได้ อ่ะ
เอ้ยเอ้ย
เยอะ อ่ะ ครับ อันนี้หมดแล้วเอาไปวางไว้ก่อนวางกองกองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปทิ้งทีเดียว เออวางไว้ละ รวมๆไว้ ไปที่นั่งเล่นกับพี่กันเข้าใจ หมดแล้ว รอไม่มืดก่อน
ไปซื้อใหม่มีเยอะเลย
อืมมีเยอะมีโอ่งด้วยนะแต่ว่าต้องไปเล่นเอาไปเล่นบ้านตัวเองครับ
ร้านเนี้ยมีหลายอย่าง เออเอาไหม
มีโอ่งเหรอ
โอ่งต้องต้องกลางแจ้ง
มีโอ่งด้วย ต้อง ต้องลานโล่งๆแต่ว่าใบเล็กๆพอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปออกไปแป๊บนึง
ตรงนู้น
อันเนี้ยมันร้อนอย่าเพิ่งไปจับนะรีบรู้เปล่าตั้งไว้ก่อน
โยนไปในน้ำ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มือพองเลยนะจับไป
กินอะไรล่ะเย็นนี้เราจะกินอะไร
ยำไม่ใช่เหรอ
ยำไหม
อันนี้ขออันนี้ขอเอาไว้เป็นแบบน้องอันเดียว
อ๋ออะไรครับ อ่าครับ
ที่สอง อันนี้ เผาให้หน่อย
ครับ
ไหน
แต่อ่ายี่สิบบาทก็ได้ ได้มัดจำมาแล้วหนึ่งร้อยนะครับขอขึ้น ดีครับขอัเก็บค่าร้านหน่อยจ้า
คร บ จ้าเท่าไหร่
อันนี้จองหรือ walk in เข้ามาครับ
จองครับ
ชื่อ Facebook คุณพี่ชื่ออะไรครับ
เออชื่อมุนีครับใช่ไหม
ใช่ เฟซบุ๊กชื่อมูนี อุ้ย เอ้ยขอบคุณ
อ๋อโอเค
แบบ แบบ
มีมัดจำมาแล้วสองร้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ขอเพิ่มสองร้อยจ้า
จ้า
โอเคขอบคุณมากครับ กลางเหมือนเราเลย
แต่ผัด
ไปเข้าไป
หกโมงเชื่อดิหกโมงครึ่งหรือก็มืด
ใช่ เดี๋ยวก็มืดแล้ว แต่ไม่นั่งสบายมากเลยนะ ไม่ขี่
มันจะย่อไป
ตอนเช้าก็น่าจะถ่ายสวย
มันเบาไปหรือเปล่า
หืม
ลมมันพัดเอานั่นไปกั้นก่อนก็ได้ เดี๋ยวรอเส้นเลยค่อยถ่าย
ดูข้าวซิเป็นไงบ้างอะไร <laughs> ไม่ใช่แห้งแห้งกรังไปแล้ว <laughs> เอ้ยได้อยู่
อืม เดี๋ยวรอแล้วไม่เดี๋ยว
โอ้สวยสวย เด็ก
น้ำน้อยไป
ไม่ดีเลยเนี่ย เนี่ยดูดิมีเม็ดด้วย
ปลายปีนะปลายปี
แอร์ไอ้พัดลมเบอร์อะไร
Good night.